สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้าน by หนูสุค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้าน by หนูสุนะคะ มาใน EP ที่ 428 ราคาเดียวเลยนะคะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่คิดค่าจัดส่งนะคะ อ่ะ ได้พระตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกนะคะ รายการที่ 1 กันเลยเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญรุ่นที่ 1 ค่ะ หลวงพ่อสมหวังเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อสมหวังรุ่นที่ 1 ค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ จังหวัดตัวเหรียญเป็นจังหวัดนครนายกนะคะ สวยเดิมค่ะ ผิวเก่าผิวสวย นี่ค่ะขอบข้าง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญรุ่นที่ 1 นะคะ หลวงพ่อสมหวัง 300 บาทค่ะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 เป็นพระปิดตาเนื้อกะลา <coughs> เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมค่ะ เนื้อกะลาแห้งๆเก่าๆ เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 2 300 บาท รายการที่ 2 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 <coughs> รายการที่ 3 นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อสีเงินแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลย รายการที่ 3 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 3 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 4 เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนี่ยนะ รูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยค่ะ ผิวแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก สวยๆแบบนี้ค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 4 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้สภาพเคยใช้เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยใช้ตัวเหรียญเป็นปี 2470 นะจ๊ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักสภาพเคยใช้ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ สีสวยเดิมๆค่ะ ผิวแห้งๆ ตัวเหรียญเป็นปี 2470 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 300 บาทค่ะ รายการที่ 5 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน <coughs> เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ผิวเก่าผิวแห้งแบบนี้เลยนะคะ ผิวเก่าผิวแห้งแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้ค่ะ รายการที่ 6 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 6 รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 6 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินปี 2466 เนี่ยนะคะ <coughs> เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2466 ค่ะ เนื้อสีเงิน เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้ค่ะ รายการที่ 7 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ <coughs> รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ <coughs> ด้านหลังเป็นยันปั๊มแบบนี้นะคะ สวยเดิมค่ะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆติดเส้นเกษาด้วยนะคะ ติดเส้นเกษาด้วยสวยๆแบบนี้ ฝังตะกรุดด้านล่างนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 8 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้ค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญแบบนี้เลยเนื้อสีออกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเขียนปี 2494 นะคะ เป็นยันแบบนี้ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยรายการที่9 300บาทนะคะ รายการที่9 300บาทค่ะ รายการที่9นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่10เป็นพระปิดตาเนื้อผง เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ สวยๆเนื้อแห้งๆผิวแห้งๆลักล่อนๆนะคะ ทองล่อนๆเนี่ยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่10นะคะ300บาท300บาทค่ะ รายการที่10รายการต่อไปค่ะ รายการที่11นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ลงรัก มีคราบลักคราบลานะคะสวยๆหน้าตาท่านชัดเจนอยู่นะคะองค์นี้สวยเดิมค่ะสวยเดิม รายการนี้นะคะ รายการที่11ค่ะ300บาท 300บาทนะคะ รายการที่11ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่12เป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันอกเราค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่12 300บาท300บาทนะคะ รายการที่12ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่13เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะพระรอดเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ติดใบหูทั้งสองข้างนะคะ เนี่ยนะคะ ติดใบหูทั้งสองข้างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ <coughs> รายการนี้นะคะ รายการที่13 300บาท รายการที่13นะคะ300บาท พระรอดเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ300บาทรายการที่13รายการต่อไปค่ะ รายการที่14เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ องค์นี้เป็นองค์ใหญ่ค่ะพี่ เนื้อผงคุกลักแบบนี้เลย องค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะ องค์นี้เป็นองค์ใหญ่ สวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเนื้อผง แห้งๆค่ะ เป็นเนื้อผงคุกลัก รายการนี้นะคะ รายการที่14 300บาทค่ะ รายการที่14 พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนะคะ ขนาดนะคะ ขนาด ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ขนาดนะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ องค์ใหญ่กว่าเหรียญ10แบบนี้เลยนะคะ ขนาดนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่14 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่15 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ มีโค้ดด้านหน้าเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ หัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆ นิ้วมือนิ้วเท้าสวยๆนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะ เนื้อผิวสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพเดิม ด้านหลังเขียนปี 2519 ค่ะ ตัวเหรียญ <coughs> ด้านหลังนะคะ เขียนปี 2519 สวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้าง <coughs> เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้รายการที่15ค่ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่15พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการค่ะ <coughs> รายการนี้นะคะ รายการที่15 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่16องค์นี้เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะ เนื้อชิน <coughs> องค์นี้เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งเนี่ยนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม เนื้อชินนะคะ สีสวยแบบนี้รายการที่16ค่ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่16รายการต่อไปค่ะ รายการที่17นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆแห้งๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพดีหน้าตาท่านชัดเจนเนี่ยนะคะ หน้าตาสวยนะคะ ชัดเจนแบบนี้ใต้ฐานค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่17 300 บาท สภาพเก่าเลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่17 รายการต่อไปค่ะ รายการที่18นะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเหรียญของวัดดอนยายหอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะสีสวยแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี2506ค่ะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ สวยเดิมค่ะ300 บาทนะคะ300 บาทรายการนี้ รายการที่18นะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ปี2506 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่19 องค์นี้เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เลยค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ สวยเดิมค่ะ เนื้อผิวแห้งๆเก่าๆ รายการนี้นะคะ รายการที่19 300 บาท300 บาทนะคะ รายการที่19รายการต่อไปค่ะ รายการที่20เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สภาพดีสภาพเก่า เนี่ยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่20 300 บาท300 บาทนะคะ รายการที่20ค่ะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ300 บาทรายการที่20ลงรักปิดทองแห้งๆมาแบบนี้เลย300 บาทรายการที่20รายการต่อไปค่ะ รายการที่21นะคะ รายการที่21เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อลงรักถักเชือกแบบนี้ค่ะ องค์นี้เป็นดอกเล็กนะคะ ดอกเล็ก ลงรักถักเชือกเก่าๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆเดิมๆเลยค่ะ เนี่ยนะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ขนาดนะคะ ขนาดส่วนสูงกว่าเหรียญ10หน่อยนึงนะคะ สูงกว่าเหรียญ10หน่อยนึง รายการนี้นะคะ รายการที่21ค่ะ300 บาท ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ 300 บาทนะคะ รายการที่21รายการต่อไปค่ะ รายการที่22นี้เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เนี่ยนะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆ ผิวแห้งๆสวยๆหน้าตาท่านชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่22 300 บาท300 บาทค่ะ รายการที่22 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อแดงค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อแดงเก่าๆแบบนี้เลยเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆเก่าๆด้านหลังเป็นยันด้วยนะคะ รูปภาพสวยๆเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้300 บาทค่ะ รายการที่ 23 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ <coughs> รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญสวย ตัวเหรียญเก่านะคะ สภาพดีแบบนี้เลยนะ เห็นเส้นผ่าปากชัดเจนนะคะ เห็นเส้นผ่าปากชัดเจน เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ สวยเดิมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้ รายการที่ 24 ค่ะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เนี่ยนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมค่ะ สวยเดิม เม็ดแร่ดอกมะขามสีสวยนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย พระซุ้มกอเนื้อดินหน้าตาท่านยังพอเห็นชัดเจนอยู่นะ รายการนี้รายการที่ 25 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆสภาพดี เนื้อผิวเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 26 300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 300 บาท รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ตัวเหรียญเป็นปี 2484 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม รายการนี้นะคะ รายการที่ 27 ค่ะ 300 บาท เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมปี 2484 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ 28 นะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้เป็นพระเนื้อชินค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ พระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์ใหญ่ค่ะ องค์ใหญ่ เนี่ยนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10เยอะเลยนะคะ มีน้ำหนักใหญ่กว่าเหรียญ10เยอะเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 28 รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ 300 บาทค่ะพี่ 300 บาทนะคะ รายการนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ